สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลนะครับเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับมาเลวันเสาร์นะครับสำหรับมาเลเนี่ยวันนี้ก็ตรงกับวันที่สองนะครับวันที่สองวันเสาร์นะครับอของมาเลก็จะมีให้ชมทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับออกเวลาหกโมงเย็นนะหกโมงเย็นสามสิบห้านาทีนี่แหละของทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วก็เข้านะครับเข้านะ เข้านะครับ ครับพูดนะครับ คราวที่แล้วให้เก้าศูนย์หนึ่งสองบนนะครับก็มาศูนย์แปดนะเข้านะครับเข้านะถึงศูนย์แปดหรือเปล่าคู่เจาะถึงศูนย์เจ็ดนะครับ เเจาะไม่เข้าวินก็เข้านะคราวที่แล้วห้าสี่นะครับประมาณนี้นะครับวินก็เข้าเจาะก็ เด่นก็เข้านะครับเน้นบนนะเน้นบนนะครับอ่าเน้นบนนะเที่ยวนี้เน้นบนหรือเน้นล่างเดี๋ยวมาดูก่อน เน้นล่างนะขอขอเน้นล่าง เน้นล่างนะ เน้นล่างนะ อืมครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับชมกันเลย อันนี้เน้นล่างนะครับคราวนี้นะ ล่างนะครับ ล่างนะครับ เด่นนะครับเด่นนะเด่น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  เอา ไฟดับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับขอเน้นที่ แปดเก้าศูนย์นะ ครับ แปดเก้าศูนย์คู่กับ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ อ่ามามาเขาเรียกคู่เจาะนะคราวนี้นะศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับส่วนแปดนะครับแปดนะครับ คู่กับนะครับ สามสี่ห้านะแปดนะครับ อ่าส่วนชุดวินนะครับวินนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าคราวนี้ ขอเลือกที่เก้าแล้วกันอ่าครับชุดวินนะครับตามนี้นะครับ เด่นเด่นเด่นสามสี่ห้าเนี่ย ก็น่าจะมาคู่กับนี่นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะเน้นล่างนะครับ อันนี้นะเน้นล่าง ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ รอบไหนเน้นล่างก็ล่างเน้นไหนไหนเน้นบนก็บนนะครับ แต่ถ้าใครกันกันใครใครใส่ล่างได้กันบนไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะในในในเขตที่ว่า จัดได้ทั้งบนทั้งล่างนะบางที่ก็จัดได้เฉพาะบนอะไรเงี้ยก็จำเป็นต้องเลือกเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เราเด่นที่สามสี่ห้าข้างหน้าเนี่ยนะเนี่ยครับสามสี่ห้าตรงนี้นะ ครับตรงนี้นะครับอืมสามสี่ห้า ส่วนทางนี้ให้ขยับออกไปก่อนจะได้ไม่ไม่ไม่ทำให้ลายตาตาลายนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนแปดแปดสามแปดสี่แปดห้าตามนี้นะครับ นี่นะครับเด่นสามสี่ห้านะคู่กับเด่นล่างนะครับนี่ตามนี้นะครับขอเลือกที่แปดเก้าศูนย์แล้วกันนะครับอันนี้คือคู่ที่เด่นนะทางนี้นะทางนี้เป็นรองนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับลูดวิ่งนะครับลูดวิ่งขอเน้นที่เก้าแล้วกันนะครับ ลองแปดแล้วกันนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับแปดลองเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเลวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้มีอีกนะมาเลนะเสาร์อาทิตย์นะครับออกทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์เวลาหกโมงครึ่งหกโมงเย็นนะอืมหกโมงเย็นนะครับเออ ครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับ ทางนี้จะเป็นคู่เด่นนะทางสีเหลืองเนี่ยนะทางสีนี้คู่รองนะครับ ตามนี้นะครับอืมประมาณนี้นะครับอ่ะให้เวลาจด กี่ชั่วโมงดี หนึ่งนาทีอ่าหนึ่งนาทีทันนะหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีหนึ่งนาที อ่าครับจบนะขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้มาบนมาล่างนะวันนี้นะครับโชคดีโชคดีครับนี่ครับ